สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเรา จะเดินทางไปภูทับเบิกกันไป เช้าเย็นกลับนะครับ วันนี้ one day trip จะไปดูดอกไม้ที่ภูลมโล สมาชิกวันนี้มีเพิ่มมาคนหนึ่ง ชื่อปอ นี่นำทางเลย โจบึกซิ่งครับ นี่เกมเวสป้า ปอ ปอเว็บปีศาจนี่โอ้เสียงดัง สมาชิกใหม่ของทริปนี้ครับปอเว็บปีศาจ มังกี้ขาวแล้วก็ซีทีมังกี้เหลือง เดี๋ยวเราไปกันตอนนี้ประมาณเที่ยงคืนแล้วได้เรื่องได้ยาม สวัสดีครับวันนี้ ประมาณเที่ยงคืน กว่าๆเราไปขี่รถเล่นที่ ภูทับเบิกกันแต่วันนี้เราไปดูดอกไม้ที่ภูลมโล วันนี้มีอยู่ ห้าเอากี่คันวะเนี่ยหกคัน ตอนนี้มาถึง แยกอะไรสักอย่างแยกอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ได้ประมาณแถวห้วยบงเลยห้วยบงมาหน่อยหนึ่ง ตอนนี้กำลังหาแยกไปทาง แยกไปทางขวาอยู่ไปทางวิเชียร จำไม่ได้ถ้าด้วยนายไม่มาคนจำทาง ไม่เป็นไรเรา ซิ่งซิ่งไปก่อน อ๋อยากแดดเล่าเขาวันนี้เราทำทางไม่มา ซับสลา มาเที่ยวช่วงนี้ ต้องระวัง รถอ้อยรถอ้อยเยอะมันจะมีพวก ท่อนอ้อยร่วงออกมา รถมอก่อนมอก่อน ไปทางไหนวะ โจหมึกซิ่งโจหมึกซิ่ง เป็นไงครับผม
เพลงบ้าเลยพี่ที่ไหน
<laughs>
ดูอะไรมันมีล้อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแวะเซเว่นซื้อกาวสองหน้าแปะเลยแปะเบาะแล้วปุ๊บเหนียวแน่นอน
มีไหมก็ก็ไม่ไม่
ไปถึงเส้นสองหนึ่งแล้วครับเดี๋ยวเลี้ยวขวา ไปเส้นสองหนึ่งตรงไป วิเชียร ตอนนี้รถน้ำมันเหลือประมาณคนละครึ่งถังแล้ว เดี๋ยวเอาเนี่ยอ๋อเวทป้า ไม่ใช่เวทป้า มังกี้ดำไม่เหลือขีดเดียวเดี๋ยวต้องหาปั๊มเติมแล้ว ตอนนี้ลิงดำน้ำมันหมดครับ เดี๋ยวใกล้ถึงตัวอะไรนะเพชรบูรณ์แล้วอีกประมาณ <laughs> อีกประมาณสิบกว่าโลน่าจะถึงปั๊มแล้ว เดี๋ยวเตลิดไอ้บายพาสก่อนแล้วเราตรงไปปั๊มปตทก่อน
ไปพักที่ปั๊มก่อนเลย
โอเคไปตอนเลย ไอ้โจเดี๋ยวตามกูเหมือนเดิม โหควันออกด้วยอะรถซิ่งนี่หว่า ควันออกด้วย แล้วแล้วเราก็เจอปั๊มน้ำมันโอ้โห มาทางไกล <laughs> เดี๋ยวแวะ ปั๊มก่อนเข้า อะไรวะเพชรบูรณ์กันครับตอนนี้เวลา ตีสามห้าสิบหกตีสี่ ไกลขนาดตอนนี้ สองร้อยหกสิบห้ากิโลแล้ว เดี๋ยวแวะพัก ก้นนิดนึง ปวดเมื่อย โอ้ทีมงานยังโอเคครับโอเคทุกคน ทุกคนโอเคเออโอเคทุกคนทุกคนโอเคโอเคทุกคน <laughs> ไหนละคันเนี่ย standard อ่ะโอ้น้ำมันเหลือเยอะแยะ โอ้โหหน้าตาชิว เดี๋ยวเติมน้ำมันกันครับเดี๋ยว พักผ่อนเดี๋ยวเดินทางต่อ โอเคผมเดี๋ยวตอนนี้เรา เดินทางต่อไป ภูทับเบิกตอนนี้ภูทับเบิกอีกประมาณห้าสิบโลเดี๋ยว ก่อนขึ้นเขาเดี๋ยวแวะเติมน้ำมันอีกทีหนึ่งอัดให้เต็มถังเลยเพราะว่าไปบ้านล่องกล้านี่จากนี่ไปประมาณ ร้อยกิโล ตอนนี้อยู่ เพชรบูรณ์เพชรบูรณ์หนาวมาก หนาวแบบ จับใจเลย ไม่ต้องไปถึงลำปางก็หนาวมากครับเฮ้ยหนาว ตอนนี้ถึงแยก เลี้ยวซ้ายขึ้นทับเบิกแล้วครับมี มี มีบิ๊กซีโผล่มาครับเมื่อก่อนมีแต่เซเว่นตรงนี้ เดี๋ยวให้ลิงดำไปเติมน้ำมันก่อน เพราะรถตอนนี้รถทั่วไปก็ หมดไปขีดเดียวเอง น่าจะได้อยู่โจ น่าจะได้อยู่อ่ะ ตีห้าสี่สิบเจ็ดครับ ถึงแล้ว แวะเติมน้ำมันเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อย พร้อมที่จะไป
ไม่มันแคบ
มันกระโค้ง
มันต้องกว้างกว่านี้จังหน่อย
ทำพอดีโพด
ไปบ้างสูบเสี่ยวมี่
ใช้ได้นะ ลมเหลืออยู่สิบเก้า
อ๋อ สูบไปเท่าไหร่
สามสิบ
สุดยอด
กูสูบสามสิบ
ใส่หมวกแล้วนะให้เข้ากล้องเนี่ยกลัวหัวยุยี่เนี่ย ใส่หมวกเลย
ไม่ได้
นิดนึงอ่ะใส่หมวกก็เอา
ภาพมันทุเรศอ่ะ มันจะออกไปสื่อโซเชียล เอ่ออะไรนะ
ทุเรศตลอดอ่ะ
ยูยูทูบไม่ได้ เดี๋ยวแม่งแมวมองก็มองว่ามึง
ไปกินปาท่องโก๋ครับก่อนขึ้นเขาภูทับเบิก นี่ ตรงนี้ก็จะมี กาแฟโบราณมี
ยังเนี่ย
กาแฟร้อนไข่ลวก
รอแป๊บ เอาของผม
เฮ้ยโอ้โหหมวกทำไมผมไม่ใส่แล้วผมเป็นอย่างนี้วะ
ผมไม่เอา
มาเราสมาชิกกำลังมาครับ
กงหัวกูดไม่เย็นหัว
ที่รอ รับประทานอาหารเช้า รองท้องกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว ขึ้นเขากันเลยครับผม อากาศก็เออ แสงก็กำลังมาถ้าเราจะถ่ายวิดีโอได้ สวยอยู่ เหยียบโลด โอ้โน่นทับเบิก เนี่ยโอ้โหเป็นไงล่ะเฮ้ยโคแค่มาเดียว เฮ้ยโอ้โหโจมเฮ้ย เสียว กูจะเอาอะไร เฮ้ย มืนมืน มืนมืนมืน เฮ้ยเกม เดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวอะไรวะ โอ้โหเป็นหิน ไปเลยไปเลย กูมาซ้ายกูมาซ้าย ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยแรงถึงขึ้นไปเลย โอ้โหทางมันจะดี เออเข้าใจเย็นๆอย่าอย่าข้ามเลนไอ้เออข้ามเลน โอ้โห ทางทางแม่งสุดยอดเลย นี่เดี๋ยวตอนนี้แวะถ่าย รูปวิวนะครับวิวพระอาทิตย์ขึ้น
เดินขา
อันนี้ นี่ครับเมื่อกี้นำทีมครับผมโอ้โหเกมเวสป้าขาซิ่งสุดยอดเลย
เป็นไงครับโค้งโค้งแล้วโดดอ่ะเป็นไงครับอารมณ์แบบไม่มีสนามไหนมีแล้วครับ
โอ้ ลงแล้วนะ
ยอดนะ
ลงหน้ามาเต็ม
แม่งเป็นโค้งแล้วมีโดดด้วยไอ้เหี้ย ไม่เคยมีสนามไหนหรอกอย่างเงี้ยแบบนี้
นี่ข้างล่างข้างล่างเป็นวิวโค้งนะครับเนี่ย นั่งเหมือนหนาวครับเหมือนอยากกอดใครสักคนบนภูนี้ ใครก็ได้จัดให้โจหน่อยจุ๋ยนี่ทำตาเยิ้ม เมาโค้ง โอ้โหเดี๋ยวรอบตัดตลอด รอบตัดทุกเกียร์ ขับรถยังโหดอ่ะ จริงอ่ะ เหยียบน้ำมั้ง อ้าวป้ายหายไปแล้ว เดี๋ยวแวะจุด พักรถตรงนี้กันนะครับเดี๋ยวรอเพื่อนๆมาครบ แล้วเราค่อยเดินทางต่อ โจหมึกซิ่งตอนนี้ น้ำมันท่วมไปแล้ว หายไปแล้วเงียบกริบ <laughs> โอ้ไม่ได้กำลังตามมา รอรอโจหมึกซิ่ง เดี๋ยวเราจะไป จะไปไหนนะ
ภูลมโล
เราจะไปภูลมโลเราจะ มีน้อง ร่วมเดินทางไปอีกหนึ่งท่านนะครับเดี๋ยวเราจะพาน้องไปดูดอกไม้ที่ภูลมโลกันเดี๋ยว
เรานัดกันมาเจอที่ภูทับเบิกใช่ไหม
ฮะ
นัดกันมาเจอที่ภูทับเบิก
ใช่ใช่ใช่เรานัดผ่านบลูทูธกันมา แล้วก็มีคุณลุงคุณลุงพาแฟนมาด้วยเห็นบอกว่าจะไปภูลมโลด้วยแต่ว่า ลุงเอารถกระบะมาเดี๋ยว
ลุงเอารถผมขึ้นไปได้ไหม
บอกลุงขึ้นไปเลย <coughs> ไปทางนั้นนะครับเนี่ยไปถึง ถ้าเราไปภูทับเบิกจะเลี้ยวขวาแต่เราไป ทางซ้ายแล้วก็ขึ้นไปจ่ายค่าผ่านทาง โอเคครับผมไปกัน อุทยานภูหินร่องกล้าเดี๋ยวจ่ายค่าพัน ค่าอุทยานกันนะครับ กึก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  มาหน่อย หกคนหกคันครับ
สามร้อยหกสิบ คันละหกสิบบาท
ครับผม จะเรียบร้อยแล้วไปเลย นี่ถึงแยกแล้วหลังจากที่มาจากนี้ก็ถึง ถ้าไปซ้ายไปพิษณุโลกไปไทยนครนครไทยได้นะครับหลังอุทัยหินร่องกล้าไปหกกิโลแล้วเราไปทางขวานะครับ นี่มีป้ายใหญ่โตดอกซากุระบานที่ภูลมโลครับผม เห็นไหมโหสุดยอด ทันแล้ว นี่ครับถึงหมู่บ้านร่องกล้าแล้วครับโหทางเข้านี่แบบบรรยากาศ ดีมากชมพู ชมพูเต็มเลยครับ สวยจริงสวยจริง นะฮะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อนนะครับแล้วค่อยค่อยคิดกันต่อ เฮ้ยโอ้โหลิงดำดันเนินได้แล้ว เมื่อกี้รันเมื่อกี้ดันไม่ได้ <laughs> ไปแล้วเลย เดี๋ยวเราจะขึ้น รถ นำเที่ยวขึ้นตรงแถวๆนี้นะครับ นี่เราได้รถแล้วครับรถเราเบอร์ หนึ่งหนึ่งสี่นะครับคันนี้
ฝากคนมันไปนอนมันเจอแล้ว ดูแลผู้สูงอายุข้างหน้าเลยนะครับพี่
เราขึ้นเลยพร้อมเราขึ้นเลย
เราเที่ยว
โอ้โหเป็นไงตัดหน้าเลย
เขาไม่ให้เรารถส่วนตัวขึ้นไปนะครับเราต้อง
ไปเลยลูกพี่ไปได้อยู่ไปเลย
ต้องใช้รถส่วนหลายตัว
เมื่อก่อนเอารถขึ้นเองได้นะ นี่ยังทันอยู่ ขี่เราก็ไปเลยแม่งติดกัน
มอไซค์ขึ้นไปน่าจะมัน
ติดกันชิบหายเลย มันเป็นมันเป็นหญ้าเป็นอะไรเงี้ย
เขาเลยมาจัดระเบียบแล้วเนาะ
ไปเลยใช่ได้ได้เงินไงรักษากิจชุมชน ซิ่งอ่ะ เพื่อนเพื่อน เฮ้โอ้โหเฮเองอ่ะ ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เฮ้เฮ้แล้ว
เย่
เย่
เส้นทางครับ ถ้าเกิดมีรถสวนมานี่อุ้ยขี้ฝุ่นไงกรุ๊ปนะครับขี้ฝุ่นไงกรุ๊ป <laughs> ไงข้างหลังมีฝุ่นเยอะ แล้วนะครับเดี๋ยวไปถึง ต้นไม้เดี๋ยวเราให้ดูอีกทีหนึ่ง มังเงียวข้างหลังข้างหลังข้างหลัง โอ้โหชมพูข้างนั้น
บานสะพรั่งบานสะพรั่ง
โอ้ตรงนี้สวยครับตรงนี้สวย นี่เป็นวิว จุดชมวิวอะไรไม่รู้เรียกอะไรไม่รู้
อ๋อมันเขตไอ้นั่นเขาหรือเปล่า ที่เป็นเป็นแบบของทหารเก่าอะ
ก็จะมีป้ายนะครับเอาไว้ถ่ายรูป background ข้างหลังก็จะเป็น พญาเสือโคร่ง เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปบนยอดนู่นกัน เพราะเมื่อก่อนเคยขึ้นไปอยู่ ตอนนี้เราขึ้นมาประมาณครึ่งทางของเนินนั่นแหละ ตรงนี้ถ้าเราขึ้นมาเราจะได้อะไรดูนู่น ฝั่งขวา เห็นเป็นทุ่งเลย ถ้าเกิดเราไม่มีโดรนเราก็ มาแถวนี้ได้นะ เย้เพื่อนเราขึ้นมาแล้วมีคนแข็งแรง แข็งแกร่ง เฮ้ยโอ้โหยังหล่ออยู่ นั่นอีกสามคนกำลังขึ้นมาครับ ช้าแต่มานะ อันนี้จาก จุดชมวิวครับตรง
เดี๋ยวขึ้นไปต่อใช่ไหม
ฟ้าสาง ที่ ภูลมลงเราก็ขึ้นไปจุดต่อไปนะครับ
เออใช่ไหม
สีชมพูสีชมพู โอ้ยต้นเดิมๆนี่แหละ <laughs> ในทุกปีนี่แหละ
ทำวนไปวนมา
มาทุกปีนี่แหละ
ทำวนไปวนมาต้นเดิม
เป็นธรรมเนียมพวกพี่ต้องมาทุกปีเหรอ
มาปี ถึงแล้วครับผม ถึงแล้วครับโอ้โหทุ่งทุ่งแรกที่เราพบ
เดินเดินมาก็ได้มั้ง
พักครับ นี่แล้วก็ลงมาจากการไปชม
จบทริปแบบ
ดอกพญาเสือโคร่งกันที่ <laughs> บุรมโลนะครับ
จบทริปแบบย่อ
จบที่แบบว่าเธอนิดหน่อย ถ้าเกิดว่าใครต้องการซื้อของฝากก็ มีอยู่ด้านล่างนี้ครับด้านล่างจอดรถ มี สารพัด สมปิ นี่ผมกลุ่มเรายังจอดอยู่ครับ แล้วต่อไปเราจะไปวัด วัด วัดลองกล้านะครับ วัดลองกล้าเข้าใจไหมครับ
โอ้โหพี่ไม่ซูมสิวเลยล่ะ
วัดบ้านลองกล้าแล้วกัน เอาไว้มาดูวิวหมู่บ้าน ครับผม ร้อนร้อนตามมาเลย ไม่รู้ไปถูกหรือเปล่านะ นู่นวัดอยู่บนนู้นนะครับ แล้วเราไปอยู่ตรงนู้นแล้วเราก็ถ่ายกลับมา เราก็จะได้วิว เป็นประมาณนี่ เดี๋ยว รีวิวเส้นทางแล้วกันเมื่อกี้เราเลี้ยวเข้ามาใช่ไหมจากที่จอดรถแล้วก็เลี้ยว มาทางขวาแล้วก็ขึ้นมาเกือบถึงสุดเนินปุ๊บเราก็มาทางซ้ายเขาจะมีป้ายอยู่นะไกลๆ นี่แล้วก็มาทางนี้เรื่อยๆเลย มันจะผ่านโฮมสเตย์ เลี้ยวขวามาตามทางเลยนะครับ ก็ ขี่ตรงมาเรื่อยๆเพราะว่าเลี้ยวมาทางขวานะก็จะถึง ทางขึ้น เดี๋ยวเราหาที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ก่อน คุณผู้ชมจอดตรงนี้ครับตรงนี้จะเป็นศาลาการประเรียนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไป ทางนู้นเดินเข้าไปดู ก่อนที่จะ เดินทางไปดูวิวหมู่บ้านครับแล้วก็มีตรงนี้มีโรงทาน แล้วก็ พอทานเสร็จแล้วก็เดินไปทาง นี้ครับตรงไปเลย ฟรีบ อันนี้เส้นทางระหว่าง วัดไปถึงจุดชมวิวนะครับ เส้นทางก็จะเป็นแบบป่า เต็งลัง เกงกังปาลังกัง มีร่ม มีร่มรื่น เดินไปชิวๆครับไม่ค่อยไม่ค่อยเนินเท่าไหร่ ไม่ค่อยเนินมาก ดูจากสภาพหน้าเพื่อนผมเหมือนกัน เห็นไหม ไหมยิ้มเลย ชีดอีกคนนึงไปแล้ว
ไหนนอนไหนนอนเต็มอิ่มนอนเต็มอิ่มอะไรโอ้
อีกคนนึง ใช่ไหมโอ้โห
พี่กระซูมซะ
เดินมา ไม่กี่อึดใจก็ ถึงแล้ว หลังจากที่ ชมวิว หมู่บ้านล่องกล้าครับเดี๋ยวเราไปภูทับเบิกกันต่อเราไปกินข้าว ก่อนที่จะลงทับเบิกกันเนาะ ไปกินร้านโปรดเราเมื่อเดียวบอกว่าชอบมากหมูป่าผัดพริกแกงใช่ไหมวะ <laughs> แซ่บอีหลี bye bye ภูลมโรนะครับสวยมากครั้งนี้ มาประทับใจ สวยจริงๆครับผม ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ ภูลมโร ตอนนี้ก็ถึงร้าน ข้าวที่เราคุ้นเคยครับผม เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อน
กำลังจะกลับไปด้วยตะเลิด ที่อย่างนั้นแหละมีแต่ที่แหละ
เนี่ย มากินอาหารชมวิวครับชมวิวภูทับเบิก ร้านนี้ไม่เดี๋ยวว่า หมูป่านี่ หามาจากป่าเลย นี่ก็จะวิวมองเห็นวิววัดป่าภูทับเบิกครับนู้นไกลๆ ฟรี
ก่อนกลับเราก็แวะทานข้าวก่อนนะครับ มันคือ